ดีกว่า
ใจอยู่ไส
แต่ว่าคนในบ้านนี่ว่าความหมายถึงคนใน
ก็จึงมันก็ได้ก็
เออคนใน
บ้านเด้อ
ก็ปิด
บ้านเนี่ย แต่ว่า แล้วก็ที่ทึ่งไม่ทึ่งคนอยู่ในบ้านรู้หมดอ่ะใครจะ
เออคันเขาว่าคนในบ้านนะผู้ใดไปไปยึดใส่ก็ยาก
อยู่อเมริกาก็ได้คือกันอยู่ที่ใดก็ได้
ยากันเออยึดใส่ก็ได้
เออแต่ว่าแต่ว่าเป็นคนลูกหลานบ้านเฮานี่เออ
เออ
ใครจะอยู่ไส
ใครจะอยู่ใส่เออเสร็จแล้ว
อันนี้ความมันมันที่หนักกว่าตัวนั้นหมดแต่ความว่าใครจากบ้านไปที่ว่าคนคนออกจากบ้านไป
ออกจากบ้านไปว่าเจ้ามันตายก็มีเด็กใครจะอยู่ใส่
เออ
ขอโทษเลยมัน ว่าเอานี่ว่าถึงคนบ่ตาย
เออ
จึงคนมาให้บุญได้
อืม
ว่าถึงคนบ่ตายจึงมาให้บุญได้
ตั้งมาแต่
เอาแก้มไปนำ
ตั้งมาแต่รุ่นนานไกลนี่ครับ
แจ้งอยู่บ่
มันก็เอาเอาดูว่ามาดูว่า
สุดเลย
ประโยคดู
โอบ้านปากมี
โอ้เลย
ตั้งมาแต่ดนนานไกลโมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์
บ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
แม่น มันมันยังลงขึ้นเลย ตั้งมาแต่ดนนานไกล โอบ้านปากมี กัน อันทำนองนี่แหละมันยังเป็นแต่อันเก่าเยอะเลยก็ได้
กินข้าวแล้วพูดนะว่ามันลังกิน
โอน บีมันโปรแกรมใส่ก็ ต้องหย่อมเนี่ย
มันไปแต่แบบเก่า
เฮ็ดบ่เป็นอ่ะ
มันอยากยากแต่ได้ผู้ใดบ่เคยอ่ะ
โอ้มันบ่เคยฮะมาเฮ็ดไป แม่น้ำคลองกับน้ำแม่คลองนี่เห็นเอาตัวเด็ดสัก
แม่น้ำคลองแม่น้ำคลอง คือแม่น้ำคลอง น้ำแม่คลองบ่ถือ
อ๋อ
แม่น้ำคลอง
แม่น้ำมีนี่บ่ถือแต่ว่าน้ำมีเนาะ
น้ำมีก็ได้แม่เออสายน้ำมีจะดีกว่า
ใส่น้ำมี เออ
สายน้ำมี
มันเป็นสาขาเป็นน้อยเนาะ
อืมสาขา
มันบ่แม่นแม่น้ำใหญ่
สาขาของ น้อยๆนะ
คลองแม่นแล้ว
อืม
โอบ้านปากมี ตั้งมาแต่ดนนานไกล แม่น้ำคลองหลั่งไหล น้ำมีไหลมาพบกัน
อันนั้นกันใช่ตอนนี้มันสิบ่ม่วนหรอวะ
ก็ยัง
โอ้บ้านแบบมีมีมาแต่
มีมาแต่ดนนานไกล
มีมามาแต่ มันก็เดินยังบ่ยังบ่คักนะ แต่ว่าให้คันข้างในสัมผัสแค่น่ะโอ้บ้านปากมี
บ่
มีมาแต่ นะมันต้องว่าไปสั้นมันค่อยมันค่อยมันค่อยสัมผัสดีม่วน
มีมีมามีมาไหม
เออมีมาเออมีมาแต่นานใด ใดใดกัน บอกมีมาแต่โดนนานใดโลด
มีมาแต่ดน
ไก่เนี่ยบ่คัก มันบ่มันบ่เข้าภาษาลาว มีมาเจ้าเอาแล้วนะ
โอบ้านปากมี
บ่หยุด
มีมาแต่ดนนานในบ่ได้เฮือกเลยเนี่ย
บ่ทึกบ่ทึก
เอาเอาเอาเสียง
โอ้บ้านปากมี มีมาแต่ดนนานใด แม่น้ำโขงล่องไหล
น้ำมีไหลมาพบกัน น้ำมีน้ำคอง
อืม ไหล
ไหลล่องผ่านกายทุกวัน
ไหลล่องห่วมสายสัมพันธ์
สัมพันธ์สิบ่
ไหลไหลล่องห่วมสายสัมพันธ์ผู้สูงนะเด้อ
เออ
ไหลล่องห่วมสายสัมพันธ์ถึงที่สุดอืม
สายสัมพันธ์
เหตุให้ปากมีนั้น
ให้ปากมีนา นับวันเจริญก้าวไป
นับ เจริญ ถึก ถึกแล้ว
อืม
อืม
ได้นี่แหละ
ได้แล้วเนาะ
อ่าได้แล้วได้ได้ได้เดี๋ยวมันได้หมดแล้วตั้งแต่ตัวนี้หมด
ตัวตัวที่สองตัวที่สองก็ได้บ่ได้หยังทอแยกวะเนี่ย
เออ เออ
ตอนนี้มั้ย บอด บอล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 สุดรักซ่องนะ
ฮะ
มีควรของบ้าน ลูกหลานเขาโลกบูชา
ลูกหลานของบ้านเนี่ย ลูกหลานของบ้าน
มิ่งควร มิ่งควร
เขา บูชา
เออเสียง
มิ่งควรของบ้าน ลูกหลานเขาโลกบูชา
ลูกหลานเขาโลกบูชา
เขาโลกบูชา
เออ
เป็นบอนที่พังพา
พาสิบ่
บอก เป็นบอนที่พังพา
เว็บเก่าเจ้าเนี่ย
ตัวนี้เดี๋ยวเจ้าเอาจากการฟังตัวนี้ได้ได้แล้วบ่จำเป็น
อืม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 ได้แล้วอืม
เจ้าไปดัดเอาตอนตัวนี้นี่ดิเด้อ
เออ
เออได้บัดบัดนี้เธอจะมาลงทนอย่างคอยลงเสียงเด้อ
เออบ่บ่ที่ที่ลงหาทอนแยกนะ
เออเออทำมาลงเนาะ
ปักที่สอง
เออ
โอ้แก้วหลักบ้าน
ท้ายท้ายปักที่สอง
แกนซานเอ้าเมียงเขาเขาบ่ได้แปลงที่ตัวนั้นเนี่ย
นี่ก็
แก้วหลักบ้าน
บ่ได้แปลงนะมาจากไหนตัวอันเนาะ
มันบ่ถึกว่า
สาธุ
บ่ได้แปลงนะบ่ได้แปลงของบ่ได้แปลง
หลักบ้าน ลูกหลานเขา อ่ะโมแมนตัวตัวตัวที่ซัดตัวตัวตัวเนี่ย
ตัวนี้นะ นี่เหรอ
เนี่ยนี่ตัวนี้
เออเนี่ย โอเค
หลักบ้าน แล้วนั้น ดังแก้วดังดังแก้วดวงใจหรือว่าหรือเหมือนดังดวงใจ
โอเค หลักบ้าน
เอานั้น เหมือนเหมือนเหมือนดังดวงใจบ่
ดวงใจเหมือนดังดวงใจ
เหมือนแก้วดวงใจบ่ถึงเนาะ
บ่บ่เหมือนดังดวงใจเหมือนดังเพราะว่าเขานับถือ
เออ โอ้แก้วหลักบ้าน เอานั้นเหมือนแก้วดวงใจ
แก้วดวงใจ
ดังดวงใจ
ใจวะ
เออ
ก็แบบแบบวักที่หนึ่งฮะ
เออแบบวักทีหนึ่งเลยนะเหมือนดังดวงใจ
เหมือนดังดวงใจ เราเนาะเนี่ยขอ ประดับเนาะ
เอออย่างก็
ประดับเมืองวิไล
ไว้
เพิงฟ้าเพิงปารมีเด้เพิงปารมี
มี เออ
อืมสิคิดดีกว่า
เออ
อืม
มีเหตุอันสองบุญ
คน
คน
อืมป่วย
ป่วยตาย
ตายเพิ่ง
ตายเพิ่งฟ้า
เพิงปารม
เนี่ย
ี
มี
เสียงสูงเนี่ย
เออ
คนป่วยตายเพิ่งปารมี
เออ
ตั้งแต่
วักไม่แล้วบ่เนี่ย
เออ
ได้
สุดท้ายขึ้นกับทำอิฐ
ได้แล้วเนี่ย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เออ
ตัดเอาไปเลย
ได้แล้วเนี่ย
อันนี้มันวันนี้วักฟักสุดท้ายบ่เนี่ยต่อไปเนี่ย
เออ
สุดท้ายก็ทำ
ปริวักพอเนี่ยละจุบแล้วเนาะเออ
เออ
จะจบแล้ว
อ่านได้แล้ว
ได้แล้ว
ขัดซัดได้ได้ได้วักกกวัก
ได้วักนี่เออวักนี่กับเรือแฟงเท่านั้นวักนี่กับวักนี่คือนี่คือกัน
เราแฝงฮะเนาะ เออเออ มัน
อ่า
มันยากนะเอาเสียงขึ้นเสียงลงนั่นแหละ
อ่า เออต้องให้จื้อเลย
ตายเลยเพชรตั้งแต่เก่าอยู่ยามไหนก็ได้ ใช่ไหม
ได้จากที่แบบนี้นะ
เพลง อ่าได้แล้วโอ้อาจารย์ภูมิมา เฮ็ดทำนองเพลงให้ เพลงยังก็เราตั้งชื่อให้แล้วบ่ชื่อว่าเพลงยังก็
บอก แก้วหลักบ้านต้องมี
อ่าเจ้ามัน ว่าบ่บ่บ่ว่าแก้วหลักบ้านปากนี้
ใส่ชื่อให้เลย
หลักหลักบ้านปากมี หลักบ้านปากมีดีกว่าบ่ให้ว่าแก้วแก้วหลักเมืองมันเขามีแล้วเพราะว่าหลักบ้านปากมีสุดละ อันนี้บ่ให้ว่าแก้วเด้หลักบ้านปากมีโลด
มันมันนี่อันอันมันนี่หาว่าแก้วหลักบ้านนี่นะ
เออคือได้กันได้คือกันแต่ว่าซื้อน่ะเขาให้ว่าหลัก
ชื่อเพลงเออมันมีอยู่แล้วติ
เออหลักบ้าน
หลักบ้านต้องมี
เออ หลักบ้านปากมีโลดบ่ให้ว่าแก้ว
เออ
แต่แต่ว่าตัวหลักบ้านมันเพิ่นใส่ใส่ชื่อว่าแก้วหลักบ้านเด้
แก้วหลักบ้านเนี่ย
แก้วหลักบ้านวะ
แก้วหลักบ้าน
ประกาศกันเลยวะ
เออ ได้กันอ่ะได้กันเพิ่นเพิ่นประกาศละ
อืม ข้าหรอเจ้าเมืองก็มา
เออเพิ่นประกาศ เออเอาแล้วแหละ
เป็นหลักอีกเนี่ยเป็นหลักทำอีกของเมืองเนี่ยบ้านไหนก็บุจักบ้านหลักเมืองก็ไม่มีหลักบ้านเขา
เออ เจ้า
อันแก้วหลักเมืองไหนมันเจ้าเป็นผู้แต่งเนาะ
เออแม่นละบ่
เพลงหั่นน่ะ
บ่แม่นแต่งเบิดสองเพลงประกอบส่วนสองเพลง
บ่แม่นวะ บ่ตัวตัวตัวเพลงแก้วหลักเมืองหั่นน่ะแม่นบ่
ตัวแก้วละเมื่อหันเป็นอาจารย์อ่านั่นแต่งสอสีมึงสองแต่ง
เออ
ตัวเพลงที่สองค่อยแต่งขวัญใจหัวพันธนา กับเพลงที่ห้า สาวพันไซ
เออ เออซาพันไซแม่นได้ยินอยู่เลย
เออสพันไซฟังมันนั่นน่ะ อาจารย์ผมมีผมมา
อันผู้ใดเป็นผู้ร้อง
นางแสงมณี
ไทยไทยเลย
ไทยไทยอ่าคนโฮงไทยน้ำลิ้น
ค่อยมาอยู่โอ้ยหลวงพวก
เออ
พวกสลอบสลอบผิดบนปีเดียวสักเด้
<laughs> วันนี้ท่านได้มาแต่งแก้วหลักบ้านให้วันนี้นะเผื่อบ้านบักมี <laughs> เอ
เอาเสือเลือกกินบ่ได้นำจักหน่อยเด้อ
อ
เอาเสือ
ครับ
เอาเข้าดินะหมอ
โอ้ปาดเลย
โอ้บ้านปากมี มีมาแต่ดนนานไกล แม่ของลังไหล น้ำมีไหลมาคบกัน น้ำมีแม่ของ ไหลล่องหอมสายสัมพันธ์เหตุให้บ้านปากมีนั้น นับวันเจริญก้าวไป มิ่งขวัญของบ้าน ลูกหลานเคารพบูชา เป็นบ่อนพึ่งพา เป็นที่พึ่งเฮาทางใจ โอ้แก้วหลักบ้าน เฮานั้นเหมือนดังดวงใจ ประดับหุ่งเฮืองวิไล เป็นมิ่งขวัญใจทุกคน แก้วหลักบ้านปากมีลือกันเซ็งสา พระอาจารย์ลา เขียนแผ่นศิลาเสกมนต์ หนึ่งเก้าสี่ห้าฟังลงยุ่งยากสับสน มีเหตุป่วยตายวุ่นวน ทุกคนพึ่งปาละมี ตั้งแต่นั้นมา ภาษาอยู่ซุ่มกินเย็น บ่ได้ละเว้น ฮีตเก่าของประเพณี ไผจะอยู่ใส ฮอดยามก็เข้าใจดี ถึงเดือนหกลาวทุกปี บุญแก้วหลักบ้านของเฮา แก้วหลักบ้านปากมีลือกัน เซ็งสา พระอาจารย์ลา เขียนแผ่นศิลาเสกมนต์ หนึ่งเก้าสี่ห้าฟังลงยุ่งยากสับสน มีเหตุป่วยตายวุ่นวน ทุกคนพึ่งปาละมี ตั้งแต่นั้นมา ภาษาอยู่ซุ่มกินเย็น บ่ได้ละเว้น ฮีตเก่าของประเพณี ไผจะอยู่ใส ฮอดยามก็เข้าใจดี ถึงเดือนหกลาวทุกปี บุญแก้วหลักบ้านของเฮา